ศูนย์บริหารข้อมูลตลาดแรงงานภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ขอนำเสนอสถานการณ์ตลาดแรงงานภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ประจำเดือนกันยายนปี 2567 จากข้อมูลเดือนสิงหาคม 2567 สถานการณ์การว่างงานและการเลิกจ้าง มีผู้ประกันตนในระบบประกันสังคมมาตรา 33 จำนวน 978,002 คน และมีผู้ประกันตนมาขึ้นทะเบียนขอรับประโยชน์ทดแทนกรณีว่างงาน 7,434 คน คิดเป็นร้อยละ 0.76 เมื่อเปรียบเทียบกับปีก่อนพบว่ามีผู้ขอรับประโยชน์ทดแทน ลดลงร้อยละ 11.42 โดยสาเหตุการว่างงานคือการลาออกจากงาน 6,456 คน การเลิกจ้าง 697 คน และสิ้นสุดสัญญาจ้าง 281 คน ภาวะความต้องการแรงงานนายจ้าง สถานประกอบการ แจ้งความต้องการแรงงาน เดือนสิงหาคม 2567 จำนวน 7,277 อัตรา โดยแจ้งผ่านกรมการจัดหางาน 6,571 อัตรา และผ่านบริษัทจัดหางาน 705 อัตรา อาชีพที่มีความต้องการมากที่สุด แจ้งผ่านกรมการจัดหางาน อันดับแรกคือ คนงานด้านการผลิต 1,547 อัตรา ช่างตัดเย็บเสื้อผ้า 452 อัตรา และแจ้งผ่านบริษัทจัดหางาน อันดับแรกคือ ตัวแทนขายประกันภัย 186 อัตรา พนักงานขายในศูนย์บริการลูกค้า 140 อัตรา อุตสาหกรรมที่มีความต้องการแรงงานมากที่สุดอันดับแรกคือ การผลิต 3,258 อัตรา การขายส่งและการขายปลีก การซ่อมยานยนต์และจักรยานยนต์ 2,512 อัตรา ผู้สมัครงานที่มาใช้บริการกับกรมการจัดหางาน ผ่านสำนักงานจัดหางานจังหวัดในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ 3,944 คน การบรรจุงาน 2,766 คน โอกาสในการมีงานทำของแรงงานพบว่า เพศชายมีโอกาสได้งานทำมากกว่าเพศหญิง ช่วงอายุ 30-39 ปี มีโอกาสได้งานทำมากที่สุด และเมื่อจำแนกตามวุฒิการศึกษา ระดับมัธยมศึกษามีโอกาสได้งานทำมากที่สุด รองลงมาระดับ ปวส การไปทำงานต่างประเทศของแรงงานไทยในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ข้อมูลเดือนสิงหาคม ปี 2567 มีจำนวน 2,598 คน ลดลงจากช่วงเดียวกันของปีก่อนร้อยละ 32.48 จังหวัดที่มีแรงงานไทยไปทำงานต่างประเทศมากที่สุด คือจังหวัดอุดรธานี นครราชสีมา ขอนแก่น ประเทศที่มีแรงงานไทยไปทำงานมากที่สุด คือไต้หวัน สาธารณรัฐเกาหลี ประเทศญี่ปุ่น ตามลำดับ การทำงานของคนต่างด้าว จำนวนคนต่างด้าวที่ได้รับอนุญาตทำงานคงเหลือในภาคตะวันออกเฉียงเหนือข้อมูลนะ เดือนสิงหาคม 2567 จำนวน 3,597 คน เพิ่มขึ้นร้อยละ 17.57 จากช่วงเดียวกันของปีก่อน ส่วนใหญ่เป็นแรงงานต่างด้าว 4 สัญชาติ คือลาว เมียนมา กัมพูชา เวียดนาม จำนวน 67,020 คน คิดเป็นร้อยละ 91.06 ของคนต่างด้าวที่ได้รับอนุญาตทำงานคงเหลือ จังหวัดที่มีคนต่างด้าวคงเหลือมากที่สุด คือจังหวัดนครราชสีมา ขอนแก่น อุดรธานี ตามลำดับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม สวัสดีค่ะ